โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ มาวันนี้ทุกคนเห็นนี่ไหมวันนี้มีของขวัญอัปเดตใหม่มาด้วยแหละนะครับ แล้วก็มีแหวนนะครับผมแต่เราไปดูแหวนกันก่อนเลยนะฮะวิธีการได้แหวนนะฮะ ผมจะแยกไว้อีกคลิปหนึ่งนะวิธีการแบบได้แหวนเดี๋ยวมันไงมันทำยังไงเราส่งแหวนแล้วมันจะได้อะไร เดี๋ยวนี้ทุกคนรอดูคลิปต่อไปนะครับผม แต่เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเรามาดูของขวัญกันก่อนนะของขวัญคือฝันดีหมีนะครับผม มีแก้วเบียร์นะครับที่เพิ่มมาใหม่มีปืน อมยิ้มนะฮะรูปปืนนะฮะเห็นไหมอมยิ้มรูปปืนเห็นไหมสวยนะเอาจริง แล้วก็มีน้ำหอมที่เพิ่มมาใหม่นะครับ อันนี้เรามาอัปเดตของขวัญกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะ หลังจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมาเพิ่มแล้วนะผมว่าน่าจะไม่มีละ อ๋อใช่มีดาวอันนี้ลืมบอกไปนะว่ามันจะมีกิจกรรม สองกิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรมแหวนนะครับคู่รักของเราแต่งงานนะฮะ ทุกคนลองเข้าไปดูนะครับลองเข้าไปดู สักครู่นะฮะคือหน้ามันแบบดูเหมือนจะค้างนิดนึง นะฮะกิจกรรมอัปเดตได้ไม่นานด้วยนะครับแต่คลิปนี้จะลงช้าหน่อยนะทุกคน นี่ครับเป็นบ้านคู่รักนะครับผมตอนแรกว่าจะทำรีวิว นี่ฮะวิธีการได้รับนะครับผมนี่เราก็ซื้อแหวนส่งให้คู่รักเราได้ แต่ว่าใครอยากดูวิดีโอตัวอย่างเดี๋ยวผมจะลงไว้นะครับผมว่าวิดีโอตัวอย่างมันได้เป็นยังไงเนาะ นี่ครับผมนี่เรียบร้อยนะครับผมรายละเอียดจะอยู่ตรงนี้นะฮะอาจจะโพสต์อยู่ในหน้าเฟซผมด้วยเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไปให้เรียบร้อยนะฮะ ทุกคนสามารถติดตามหน้าเฟซผมได้ที่ใต้ลิงก์ YouTube นี่เลยเนาะมันจะมีอยู่ด้านล่างนะฮะทุกคนดูเอา อันนี้ผมก็ดูให้เรียบร้อยนะว่าหมายเหตุมีอะไรบ้างจะบอกก่อนนะ อายุต่ำกว่า 17 ปีนะไม่สามารถรับการอนุญาต มอบหมายในการรับแหวนได้นะครับผมโอเคไหมส่วนผู้ใช้ iOS นะฮะ รับฟีเจอร์ในขณะนี้นะฮะแต่ว่าฟีเจอร์นี้อาจเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับเพราะนั้น iOS อาจจะยังเล่นไม่ได้นะจ๊ะที่รักจ๋าต้องรอไปก่อนเนาะ โอเคไหมครับส่วนใครที่ยังไม่อัปเดตก็ยังไม่ได้รับกิจกรรมนี้นะฮะ เขาจะมีทุกการอัปเดตในวันอังคารนะใครที่ยังไม่ทราบนะ ก็ทราบจากตรงนี้เนาะโอเคไหมครับ โอเคว่าไปดูกิจกรรมต่อไปนะกิจกรรมดาวเราสามารถสะสมดาวได้จากไหน ดาวเราสามารถสะสมได้จากกล่องผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะมันเปลี่ยนจากหน้าอมยิ้มแล้วใครที่ดูคลิปตอนผมสุ่มนะ มันจะไม่หน้ามันจะเป็นหน้ายิ้มนะฮะอันนี้เปลี่ยนไปเป็นดาวนะฮะเราสามารถเอาดาวไปแลกได้ด้วยนะฮะแอดมินเป็นกิจกรรมที่แบบเผาผลาญตังค์มากถ้าแอดมินฟังอยู่น่าจะบอกให้ว่า โคตรฉลาดนะครับ โคตรฉลาดไม่รู้ว่าแดกปลากระพงไปกี่ตัวฮะทำไมฉลาดอะไรเช่นนี้ อ่ะนะครับผมเราไปดูที่ลัคกี้กันเลยดีกว่านะรอมาโหลดสักครู่นะกิจกรรมค่อนข้าง boost เยอะเช่นกันนะครับ อ่ะกิจกรรม boost เสร็จละเรามาดูนี่กันดีกว่าอันแรกจะเป็นปกหลังนะพื้นหลังนะครับใครอยากเห็นผมใส่พื้นหลังนะ เรามาช่วยกันสนับสนุนผมนะฮะโดยการส่งม้าคนละตัวก็ได้นะครับผมช่วยกัน นะฮะเอฟเฟกต์โอ้โหอันนี้คือคุ้มสุดนะผมชอบอันเนี้ย ทุกคนเห็นปลาหมึกไหมได้ตั้ง3วันนะทุกคนโอ้โหคือดีอ่ะ ถ้าเกิดทุกคนเก็บแล้วแลกไปเรื่อยๆผมว่าโอ้โหดีคือดีนะไอ้กรอบนี่ก็ดี นะครับผมแต่ผมว่าผมเอาไว้นี่ดีกว่าปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกคือคุ้มกว่านะครับจริงๆกับพื้นหลังห้องนะฮะแล้วก็กรอบ3อย่างนี้คือผมว่าผมมองว่าคุ้มสุดแล้วไม่รู้ใครมองแล้วคุ้มสุดอันนี้มีรางวัลด้วยนะครับผมรางวัลสำหรับคนที่ได้ที่1นะในการ เรียกได้ว่าจับจ่ายใช้สอยดาวเนาะอันนี้ก็จะเป็นรางวัลทั้งหมดนะฮะของทุกวันก็จะถูกแบ่งเป็น 8% นะฮะ นี่ครับผม top 1นะครับผมก็จะได้ตามนี้เนาะรถถัง Lucky Star อันดับ1นะครับผมเพชร36,000นะกรอบรูปนะฮะกิจกรรมนี้หมดเวลาเมื่อวันที่19นะสามารถได้รับรางวัลตามนี้นะครับผม โอเคไหม นี่กรอบรูปสวยมากนะครับผมชอบอันนี้แหละนะฮะ Lucky Star แล้วก็มีอันนี้เป็นพื้นหลังครับผมโอ้ยใช่คือสวยมากนะครับ แถมยังได้รับ6,000เพชรอีกต่างหากนะครับผม เพราะฉะนั้น user ลองมาแข่งลองมาเล่นกันนะครับผม อันนี้คือทุกวันจะรีของทุกวันนะครับจะรีทุกวันนะส่วนถ้าทั้งหมดนะฮะ ก็จะอยู่ตามนี้นะครับผม รอสักครู่นะฮะ รอมาสักครู่นะฮะ ทุกคนค้างครับโอเคมาละ จอบั๊กครับจอบั๊กครับทุกคนขอโทษขอโทษขอโทษเมื่อกี้จอบั๊ก มาละ ก็จะประมาณนี้ครับทั้งหมดนะครับผม อันนี้คือที่1นะฮะที่4ที่5เยอะนะ1,000 กว่าดาวนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องแบบ เตรียมเพชรสุ่มให้เยอะนะฮะ บอกเลยเล่นกิจกรรมนี้ต้องรวยหน่อยนะครับผมขยันแบบเอ้ยกูไม่เอาปราสาทแล้วกูอยากได้ดาวเอาเพชรไปต่อยอดดาวอย่างเดียวอะไรเงี้ย ต้องขยันกันนิดนึงนะฮะ ต่อไปครับมีการอัปเดตสุดท้ายนะนอกจากดาวมีแหวนมีอะไรนะครับผม สุดท้ายนี้เนี่ยเป็นเรื่องของพื้นหลังห้องวันนี้นะครับเป็นวัน มันเป็นวันที่13นะฮะ เป็นวันที่มีกระสอบไปเข้ามาทุกคนดูนี่วันชาติอเมริกานะฮะ ไม่ใช่อเมริกานะครับจะเป็นวันที่13วันศุกร์วันนี้แหละนะครับผมนะฮะแต่คืนนี้ผมเลยที่คือพนักงานจะเป็นวันที่14แทนนะครับแต่กรอบก็ยังขายอยู่ใครที่จะเตรียมตุนซื้อไว้ก็คือคุ้มนะฮะ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ากรอบจะมากี่วันนะฮะแต่ข้อมูลเขาบอกว่า จะมาเฉพาะวันชาติเท่านั้นนะครับผมเพราะนั้น user ที่น่ารักทุกคนใครที่ฟังอยู่นะฮะเตรียมซื้อเก็บไปเลยมันคุ้มมากครับมันคุ้มมากจริงๆนะฮะ เพราะนั้นฝากกันไว้ด้วยนะฮะ โอเคฮะถึงช่วงสุดท้ายนะครับทุกคน ใครที่สนใจนะพี่ไปโปรยอั่งเปานะครับผม พี่ก็จะมีการขายโปรยอั่งเปาตามนี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นกันพิเศษนะฮะบอกเลยนี่ก็ทำ เพื่อครอบครัวเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนจะเห็นว่าผมทำลงเอาไว้นะฮะสักครู่ฮะ เผื่อไปกดดันมันออกมานะฮะ รอสักครู่นะครับผมเนี่ยผมก็ทำเพื่อครอบครัวเล็กๆน้อยๆนะฮะก็จะมีราคาอั่งเปาตามนี้เลยครับผมเรทอั่งเปาอยู่นะฮะ จากปกติ30 บาท480ต่อ1ซองอันนี้เราให้25 บาทนะครับผมแล้วมีเครดิตการขายพร้อมนะติดต่อได้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นราคากรอบครับ ถามว่าลดได้ไหมช่วง ช่วงแบบถ้าใครแบบมาติดต่อซื้อบ่อยๆผมจะมีโปรโมชั่นลดให้พิเศษนะครับผมสำหรับเรื่องกรอบเรื่องอะไรแล้วราคา โอเคฮะส่วนเรื่องกรอบ 2,800 เราก็มีให้เช่นกันนะวันชาตินะอันนี้ไม่ติดต่อได้ทีอันนี้จะเป็นราคาพื้นหลังห้องฮะ นี่ฮะราคาตามนี้นะครับผม ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับผมโอเคไหมฮะที่เฟซนี้เลยนะครับ TF Chanal นี่ฮะหน้าตาต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะฮะมีกรอบด้วยนะครับผม นี่แล้วก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามกลุ่มสังกัดเราด้วยนะครับผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามอยู่ที่648คนแล้วนะฮะ อยากให้มีใครเข้ามาร่วมครอบครัวเรามากขึ้นเชิญครับผมและสุดท้ายก็ฝากเสื้อกันด้วย อะไรอย่างนี้ก็ไม่มีละนะครับผมฝากทุกคนกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม อยากให้มีคลิปใหม่ออกมานะตอนแรกว่าเดี๋ยวจะทำรีวิวส่งแหวนให้ดูนะเดี๋ยวเราจะเอาเอฟเฟกต์ส่งแหวนมาลงนะครับผมว่า คลิปหน้าเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงนะแต่อาทิตย์หน้าผมจะบอกเลยว่าจะเป็นของผมเองนะฮะ ผมอาจจะส่งเองนะฮะรอคลิปดูนะฮะไม่พรุ่งนี้ก็อาทิตย์หน้านะครับผมจะรอดูว่าคลิปนี้ออกไปแล้วมีความเห็นมากแค่ไหนใครอยากเห็นเอฟเฟกต์แหวนนะฮะ หรือว่าเอฟเฟกต์ของชิ้นไหนนะครับ คอมเมนต์มาฮะเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์นะฮะ ส่งของโชว์เอฟเฟกต์นะฮะผมโอเคไหม ถ้าพร้อมแล้วนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ไปแล้วฮะบ๊ายบายครับผมทุกคนนอนหลับฝันดีฮะ